โศกแล้วโศกแล้ว ได้แกงได้แกงพี่น้องเอ๋ย หมันหมันหมัน พ่อเห็ดอยู่ต่อม่วง นี่ละเห็ดขอนขาวพี่น้องเขาเจ้าเอิ้น เห็ดขอนขาวที่เกิดจากตอม่วง เก็บตัวบาทนี่ ยายก็สิเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้วอ่อนๆเลย กำลังพอดีเลย เอาเบิด ดอกเล็กดอกน้อยไม่ได้สน อ่อนอ่อน ต่อม่วง ต้นนี้มันบัง ต้นบังนั้นแปลงผักย่ายแม่นี่ ตัดออกบ่พอเข้าปีที่สองเกิดเลย เอาเลยตัวนี้ เบือ เห็ดขอนขาวอ่อนๆจ้า เฮาบ่มีป่ามีโคกเฮาก็ได้เก็บ จั่งซี้ล่ะจ้า ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่มีตะไคร้พร้อม